มาดูนกกระจิบนะหมายนี้ น้ำตื้นๆนะครับ ต้องเอาเหยื่อประเภทแบบอมตูมอมได้เลยนะน้ำตื้นมาก มีตัวนะ แต่ว่าจะกัดหรือไม่ นกกระจิบ อยู่แล้วนกกระจิบ นี่ครับนะ บอกแล้วเอาเหยื่อที่มันอมได้เลยนะ <coughs> นี่ กับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนี่ครับนะนกกระจิบนะครับ กับไซส์นี้นะนะดูโอ้โห เนี่ยไซส์เนี้ยปลาช่อนนะ กับหมายอย่างเงี้ยนะครับมีตัวอย่างนี้ก็หรูแล้วนะครับนะนี่ กับยางรุ่นนกกระจิบเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยดูหมายเป็นแบบเนี้ยเนี่ยนะดูนะโอ้โหฝากผลงานด้วยนะครับกับยางรุ่นนกกระจิบนะครับ